สวัสดีค่ะมาดามเมืองโพธิ์จ้ะ มาเรียกซื้อเสื้อผ้ากันนะพี่น้อง
นี่จะแบบนี้
โอ้ แบบนี้ไม่ชอบ ชอบแต่แบบนั้นแต่ว่ามันไม่มี
แต่คิดให้ลดให้เอาสามร้อยพอ
หนูไม่ชอบเสื้อ <laughs> หนูไม่ใส่เลยแต่เสื้องั้นอ่ะ
เสื้อสวย แล้วมันมันจะมีเป็นเสื้ออีกรุ่นหนึ่งนะเดี๋ยวเอาให้ดูกางเกงคล้ายๆอย่างนี้แหละ
ค่ะ ค่ะ จ้ะ
ขวัญขวัญเอาไอ้กางเกง เป็นเสื้อเอวเอวเอวครบให้หนึ่ง
ค่ะ แต่กางเกงอะสวยกางเกงอะ
แบบนี้ว่ะ
โอ้นี่ก็สวย ตัวเท่าไหร่คะเนี่ย
อันนี้ก็ อันนี้จะแพงกว่าร้อยห้าสิบ
อืมร้อยห้าสิบ
ตรงนี้ร้อยห้าสิบ
แม่ยายก็อยากให้เลือก
ลดได้ลดได้แต่เจ๊ลด ตัวนี้จะมีสีขาวสีแดง
สีขาว สีแดงก็สวย
สวยๆโอเค
ใส่ได้ไหมหรือว่าใหญ่ไปตัวเนี้ย
ใส่ได้ค่ะอันนี้นะมันบ่มันบ่ใหญ่มันสิ
ตัวมันใหญ่ไปไม่ใหญ่หรอกเนาะ
มันสิซ้ำที่เจ้าใส่
นานๆจะมาช็อปตัวหนึ่ง อืมก็สวยอยู่อ่ะ
ตัวนี้จะมีสาย
มีสาย
นี้ไม่มีสาย
โอ้
แล้วก็เป็นรุ่นนี้
โอ้รุ่นนี้ก็สวยอ่ะ
รุ่นนี้สวย
นี่รุ่นนี้สวยอยู่ ตัวนี้มันใส่สบาย
มันกางเกงมันจะคล้ายๆกัน
ตัวนี้เท่าไหร่คะเนี่ย
เจ๊
ร้อยหนึ่ง
ร้อยเดียวบ่อันนี้ฮะ
ไหน เอาไปไว้ เอาดูเจ๊จะดูนี่ให้
มีสองมีสองสีเหรอคะ
จ้ะ
เอาตัวไหนดีนะ
มันจะมีเป็นรุ่นนี้ค่ะ
โอ้ ตัวนี้ก็สวย
อ่าเป็นชุดเลย
<laughs> เอาตัวเนี้ยค่ะ
เสื้อมันสวย
เอาตัวนี้
อ่าไม่ชอบเสื้ออีก
เสื้อมันไม่เสื้อมันก็สวย
<laughs> ชอบแต่กางเกง ขาแยกก็ได้ใช่ไหมหนูหนูชอบตัวตัวเนี้ยค่ะ
มาตัวนี้สวย
จ้าตัวนี้สวยอยู่
ตัวนี้ร้อย วันนี้ร้อยสามร้อยห้าสิบบาท
ห้าสิบเหรอ
ตัวนี้ร้อยห้าสิบนะด้า
โอเคได้
นะ
เอาไหม สองร้อยห้าสิบจ้ะ
แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อน ชุดนี้ก็สวยนะ
นี่สีนี้สวยเจ๊ชอบสีนี้
เจ๊ชอบสีนี้ใช่ไหม
สีมะนาว
สีระเบิดสองตัวเลย งาม
สีเขียวมะนาวกันของเจ๊เลย
อันนี้จะมีดำ
ของเจ๊เหมือนกันเจ๊ชอบตัวไหนเจ๊เอาขึ้นไปใส่
เออเนี่ย
มีดำกับ
เออมีน้ำตาล
เออ ตัวนี้สวยอ่ะ
งานมาใหม่สีน้ำตาลก็สวย
ตัวนี้นะ
แต่เจ๊ชอบชอบเขียวมะนาว
เมื่อกี้
เขียวมะนาวใส่สีมันแปลกๆดิ
เมื่อกี้พี่เอาสีอะไรสีสีสีอะไรอ่ะ
เขียวมะนาวเราใส่กับไอ
เอาตัวนี้ดีกว่าตัวนี้ดีกว่า
สีสีพวกนี้
ตัวนี้ก็สวย
พวกนี้เนี่ยเวลาเราใส่เราใส่กับพวกเสื้อขาว
ใช่ใช่ค่ะ
มะนาวเอามะนาวกับอันนี้
เสื้อขาวเสื้อกับตัวนี้ก็ได้นี่กับคู่คู่กับตัวนี้ก็สวย
โอ้ยอยู่ขึ้นไปเลย
มะนาวน่ะสวยดำดีบ่มีมาได้สีนี่นะ
เนี่ยสวยมันไม่ค่อยมีมาหรอกสีมันจะแปลกกว่าเพื่อน เนี่ยสวย
เอา สองตัวสองร้อยสองร้อยห้าสิบได้ไหม
เอาสองตัวเลย มัน
เฉพาะเฉพาะตัวนี้เอาเฉพาะตัวนี้
อ่าไม่เป็นไร
สามเป็นสามร้อยห้าสิบ
ใช่เป็นสามร้อยห้าสิบ ค่ะ จ่ายตังก่อน
เดี๋ยวใส่ถุง
นี่ได้มาแล้วค่ะ ร้านนี้เลยนะคะ มาดามก็เลาะไปทัวร์แล้วค่ะวันนี้ ฝนก็กำลังจะตกนะคะ เดี๋ยวเราก็เลาะไปทั่วก่อน ได้ของมาเพียบเลยเนี่ย เต็มเลยเนี่ย เดี๋ยวรอเงินทอนก่อนค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
นี่ของใหม่มาเกือบทุกวัน
เดี๋ยวงวดหน้าหนูมาใหม่
ค่ะ
ถ้าเคยมาแล้วจะมา
เดี๋ยวนี้มีของใหม่มาเกือบทุกวัน
ถ้าเคยมาแล้วหนูก็จะมา ไม่เป็นไร แต่เสื้อผ้าร้านนี้มีแต่สวยๆนะคะ ติดร้านทองค่ะ ไม่ลืมอะไรเนาะ ตัวนี้คือเต็มเต็มที่แล้วค่ะ อยากเลือกซื้อต่อแต่มันไม่ไหวแล้ว มือมันเต็ม ตอนนี้เดินกลับแล้วนะคะ ไม่ไหวแล้วค่ะ เต็มที่แล้ว คลิปนี้ขออนุญาตจบสมิธแล้วจ้าเด้อ สวัสดีค่ะ